ครับวันนี้จะเอาลูกโป่งน้ำใส่อ่างน้ำกันนะครับ อันนี้เอาใส่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วไม่ได้เล่น
ตัว
อดเล่น
หนูอ่ะโอ้ยลูกนี้ยังไม่ขึ้น
เราก็อดเล่นไง ไม่ได้บอกว่าเล่นน้ำได้แล้ว ตั้งแต่เมื่อวานเราเล่นได้
เออ
เฮ้ยเราขอลูกเล็ก
แม่ขอไปตังค์มาให้เรา
นะคะ
ไป
เดี๋ยวหนูช่วย
นี่ห่วงยาง อุ้ยว้าว
วู้
อู้แป๊บเดียวใหญ่แล้ว
เฮ้ย ไปเก้า
โว้ ย
จะเอาให้มันร่วงเองนะเนี่ย เอาคันออก
เอาควันมานี่ฉันจะโรยน้ำมนต์ให้ทุกคน
โอ้น้ำมาปลาไทยเย
โอ้น้ำมันน้ำมัน
นู่นหมาบ้าเล่นอยู่อีพาร์ทไม่ใช่เพื่อนเล่นเองไหน
โอ้น้ำมันไม่ตังเองดูดิเป่าเป่าตั้ง
นี่ค่ะ
โรงเรียนห้วยใหญ่
นานนี่ตังดูดูนี่โคตรเล็กเลย
เร่งดูแต่ละลูกก่อน ดี
ยังใหญ่เด้งดูนั้น
เอาเอามีลูกเล็กกว่านั้นด้วย
ไม่ตังมีลูกเล็กกว่านั้น
นี่
เออ
ไม่ให้มันหล่นเองเฮ้ยลูกนั้นหล่นแล้ว
เออมีหนึ่งแล้ว เกียร์
ก้านไหนที่ไม่มีก้านนั้นแหละลูกนั้นหล่น
ไอ้นี่ก็ยังมาบังเลยดูโอ๊ย พี่จังก๋วยเตี๋ยวสวยเวอร์
ไหน
ขาว มันขาว
อุ้ย
เล่นไม่ได้
ยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
ห่วงนี่ ตอนไหนมันจะหล่นครับเนี่ย โอ้ บอกเลยใหญ่โม
พัดพัดพัด
ลูกนี้เพิ่งแต่พอง
เล่นไม่ได้ มาดูตรงนี้ก่อนไอ้จังว้
ไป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 
อุ้ย
าว
แตกแล้วลูกหนึ่ง
อุ้ยดังรีบออก
เย้
เฮ้ย
เย้
ว้าว
พระโตเสียบใส่อีก
เฮ้ยมีลูกเล็กด้วย
ต่อถือ เออเสียบใส่เรียบร้อย
เออ ได้แล้ว เดี๋ยวให้ลูกรั่ว
ว้า เขาลูกเขาขอลูกสีน้ำเงิน
เฮ้ยอย่า ไม่ลูกที่มันรั่วเมื่อกี้อะ
เออ
ไม่ต้องขอ
เออ ให้โต้ให้พาเต็งวางลง นี่ดิมันแตก
เยอะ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 ก่อนเยี่ยวไปถึงลูกเล็กๆอ่ะเร็วๆ
ไม่ได้
ไอ้ตัวเยี่ยมให้ละลาย ไอ้ห่า
คืนที่สองที่เราจะมนไปคืนนั้น อยากจะมามาเปิดเพลงเก่า
หนูหนูขออันหนึ่งนะ
เฮ้ย ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดี